ก็โอเคก็ผมก็สวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะคลิปนี้เราอยู่กับเกม nikke กันต่อนะ กับเนื้อเรื่องในด่านหน้านะครับผมกับชื่อตอนว่าเด็กสาวผู้น่าสงสัยนะมันจะเป็นไงก็ ไปดูกันเลยดีกว่านะก่อนจะไปดูก็ฝากอีกเช่นเคยนะอย่าลืมกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะ โอเคมาในเรื่องในตอนนี้จะเป็นไงก็มาดูกันเลยดีกว่านะชื่อตอนไม่ใช่ชื่อตอนสถานที่คือคลับฟิตเนสนะครับผมโอเคไปดูกันเลย โค้ชนั่นคุณเหรอ เอพิเนกับโฟหวังนั้น อะไรเนี่ยโฟกหวังนะโอเคอ่านถูกแล้วนะ อืม กอดนันกลมสายตาจ้องเหมือนไป ไปในระยะไกล นี่พวกเธอสองคนทำอะไรอยู่นะฮะ อ๋อเราแค่ เรากำลังติดตามบุคคลที่น่าสงสัยอยู่นะ ใครกันล่ะ ตรงนั้นค่ะเธอมาที่โรงยิมแล้วแต่ก็ไม่ออกกำลังกาย อาจจะจ้องมาที่พวกเราค่ะ โอ้โหตัวนี้คนนี้นี่ เธอมองที่ทางที่เธอชี้ไป เอเธอร์เหรอ นี่เธอน่ะ นี่เก็บผมยาวนะ เอ๊ะฉันเหรอ ใช่เธอนั่นแหละ ทำไมถึงมีเหงื่อเยอะออกเยอะจังล่ะ นี่มันร้อนขนาดนั้นเลยหรือไง อ๋อฉันว่าก็ร้อนอยู่นะ แต่น้อยก็สำหรับฉันนั่นแหละ ฉันไม่ค่อยทนต่อความร้อนน่ะ แค่ขยับตัวนิดเดียวน่ะก็ร้อนแล้ว เฮ้ย ฉันเหงื่อไหลที่ฉันกำลังเหงื่อไหล ฉันกำลังเหงื่อไหลจริงๆนะจริงๆนะเนี่ย ถ้างั้นเธอก็คือnikkeที่เหงื่อออกตลอดเวลาเลยสินะ ฉันเคยได้ยินเรื่องเกี่ยวกับเธอนะ แต่ก็เพราะได้เห็นกับตาใกล้แล้วนะ มาน่าทึ่งชะมัดเลย แค่ขยับตัวนิดเดียวก็ต่อมาเธอทำงานเลยงั้นเหรอ เธอมาจากบริษัทไหนกันแน่ล่ะ ก็ Data Line นะ แล้วทำไม Data Line ทำไมเป็นอย่างนี้ แย่เลยฮะ ถ้าเธอมาจากบริษัทเราแล้วก็ ฉันก็ได้รับอนุญาต จากส่วนให้ลองซ่อมเธอได้บ้างแล้วแท้ๆเอ๊ะ ซ่อมฉันเหรอ ไม่นะ ฉันเหงื่อออกเยอะมากเกินไปอีกแล้วอะ เธอทำอะไรอยู่กันแน่นะฮะ หมายความว่าไง ฉันบอกออกกำลังกาย ไม่งั้นฉันมาลงยิมสาธารณะทำไมกันล่ะ มาออกกำลังกายแต่สองคนนี้บอกนะเอ็งไม่ได้ออกกำลังกายเอ็งจ้องมาที่พวกเธอเนี่ย ถ้างั้นเธอควรจะเริ่มเผาผลาญกล้ามเนื้อแล้วก็เลิกจ้องคนอื่นได้แล้วนะ โอ้เรื่องนั้นเหรอโทษทีนะ ถือว่าเป็นอันตรายจากการทำงานกันแล้วกัน เป็นงานของฉันที่ต้องสังเกตคนอื่น และก็พัฒนา ยาที่เหมาะสมกับพวกเขาโดยเฉพาะนะ ยาเหรอ เธอพัฒนายาเหรอ ใช่สนใจไหมล่ะ แน่นอนสิแน่นอนสุดเลย เป็นไปได้ไหมที่จะพัฒนายาที่ป้องกัน ไม่ให้เหงื่อฉันออกนะ แน่นอนสิ ทุกอย่างนะทำได้ภายใต้สภาพแวดล้อมที่การวิจัยที่เหมาะสมมานะ นี่เธอมีวิธีการพัฒนายาแบบนั้นได้ยังไงล่ะ อันดับแรกเลยนะเราต้องรวบรวมคน ที่บอกว่าพวกเขานั้นมีโรคที่ รักษาไม่หายยาใช่ละแปลกๆแล้วนะผม จากนั้นเราให้พวกเขานั้นกินยาฉีดยาเล็กน้อยแล้วดูว่าเกิดอะไรขึ้น ถามทำไมล่ะมันหนูทดลองนะแบบนั้นเนี่ย สนใจหรือไง อ๋อ การรักษาโรคที่รักษาไม่หายเหรอไม่เสียไปเลย กินยาแล้วก็ฉีดยาด้วย พูดอย่างก็คือ ตัวอย่างทดลองนะสิ ถูกต้องจริงไหมล่ะหมายเลข7 <laughs> ไม่ต้องถามหรอกนะ หมายเลข7เหรอ เมื่อกี้เธอเรียกว่าโค้ดว่าหมายเลข7เหรอ ใช่ หมายเลข7น่ะเป็นตัวอย่างทดลองซึ่งพิเศษของฉันเลยนะ พวกเขาน่ะเป็นหนึ่งในตัวอย่างทดลองที่ มีค่าที่สุดของฉัน จากวันนั้นน่ะฉันจะเอามาประดับ โรงผ่าตัดให้ได้เลยล่ะ งั้นถ้าฉันไม่ให้เธอเอาฟองไปล่ะ เธอใช้ผู้จัดการตัวอย่างทดลองงั้นเหรอ ก็อย่างนั้นละมั้ง คิดอะไรเชียว แต่ที่ไม่เคยตรวจเช็คเธอได้ เช็คเธอให้ดี แล้วฉันติดต่อไปทางเดต้าไลน์เพื่อขออนุญาตเอาเธอเป็นตัวอย่างทดลองไหมล่ะ ฮะ ฉันเนี่ยนะตัวอย่างทดลองน่ะ ใช่แล้ว ก็ มันก็ไม่ได้ผลกับฉันหรอกนะ ทำไมอ่ะ ถ้าเธอไม่ได้ออกกำลังกายแล้วก็ถ้าเธอไม่ได้ออกกำลังกายแล้วก็ ฉันขอเธอไปเถอะ ที่นี่คือยิมนะ ไม่แต่ที่เราสมัครตัวอย่างทดลองซะหน่อย ฉันจะไม่เป็นอย่างนั้นเลย นี่เป็นสถานที่ นี่เป็นที่สาธารณะนะ และฉันมีสิทธิ์ที่จะอยู่ที่ต่อไปแต่เธอด้วย ก็ได้ถ้าจะได้แบบนั้นแล้วก็ เราจะไปกันเอง เอเวนหยิบสเก็ตบอร์ดของเธอออกมา ไปกันเถอะฟวัง นั่นไม่ใช่นั่นไม่ยอมไปแล้วก็ เราก็คนฝ่ายไปเอง ตอนนี้เลยเนี่ยนะ ขอโทษนะ แต่เป็นคนต้องการความช่วยเหลือจากฉันนะ แล้วเจอกันนะ ไอเบียนั้นดึงแขนฟวังไป นี่ เธออยากให้ไปขนาดเธอจะไปขนาดนั้นจริงเหรอ ใช่ หยุดดึงก่อนสิแขนจะหลุดอยู่แล้วนะโอ้ย เอเบียนั้นใส่สเก็ตบอร์ด พร้อมกับลากฝวังที่อยู่ข้างตัวไปด้วย <laughs> ตัวว่าพวกนั้นจะหนีไปแล้วสินะ แย่จริงกำลังแกล้งสนุกๆอยู่เลยแท้ เธอได้แรงไปแล้วนะ ว่าเธอได้หาอะไรทำอย่างกับว่าฉันจะเป็นนักวิทยาศาสตร์บ้าไป บ้าแล้วกลัวความใหญ่นะ ฉันแค่เล่นไปตามบทสนุกๆเท่านั้นเอง ใครจะเชื่อเธอกัน ฉันยังไม่เชื่อเลย และฉันก็ไม่ได้เล่นไปทั้งหมดด้วยนะ ไม่ล้อเล่นเหรอ ฉันจริงจังมากเลยนะที่ต้องการให้เธอนั้นไปเป็นเหรียญทดลองนะ เธอเป็นเคสพิเศษที่ฉันน่าสนใจสุดเลยละ และฉันกลับปล่อยให้เธอหลุดลอยไปได้เสร็จแล้วเป็นว่า นางสายนะยดีนี่โอเค โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับผม โอเคไปดูเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ